สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันสักหน่อยนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับผม ก็ต้องเท้าความไป 4-5 วันก่อนนะครับที่ผ่านมา มีนัดปรีซีซั่นล่าสุดแมนเชสเตอร์พบราโยบาเยกาโน่นะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเอง ก็คริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับก็ถูกจับได้ว่าออกจากสนามก่อนนั่นเอง ทางเอริกเทนฮากนะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้เดินทางกับก่อนกำหนดนั้นเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้เขาควรที่จะอยู่จนจบการแข่งขันเอริกเทนฮากกล่าว แล้วก็มีนักข่าวถามเขาอีกว่าทำไมถึงถอดโรนัลโดออกทั้งๆที่เขาลงเล่นเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้นเทนฮากก็ตอบประมาณว่าสำหรับเรื่องนั้นก็เพราะว่าเขาไม่สามารถรักษาความฟิตได้ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มาฝึกซ้อมกับเรา ในก่อนหน้านี้เขาจำเป็นต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้อีกเพื่อที่จะกลับมาฟิตได้อีกครั้งและผมก็คิดว่าเขาจะทำได้ในเวลาอันสั้นเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์และทำเรื่องมหัศจรรย์ได้หลายๆอย่างเทนฮากกล่าวนะครับเทนฮากก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้นักเตะกลับบ้านก่อนแต่เขาก็ได้พูดคุยกับนักเตะเหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดก็มีข่าวว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้โกรธ ที่เทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงความไม่พอใจที่เขาออกจากสนามก่อนกำหนดซึ่งเทนฮากก็ออกมายอมรับเองนะครับว่าเขาเนี่ยยอมรับพฤติกรรมโรนัลโด้นั้นออกจากสนามก่อนเกม ที่พบกับราโยบาเยกาโน่ก่อนกำหนด เป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม